สวัสดีค่ะพี่น้องอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นไอ เบลเยียม snow ลง นี่ เป็นจังใดเป็นจังใด ได้มี snow กับเขาเช่นกันนะคะเขาลงกันเต็มแล้ว พี่น้องเอ้ยเบิงเอาเด้ออืมคุณมองเผินๆคุณอาจจะมองว่ามันสวยงามนะคะแต่ถ้าคุณมาอยู่จริงๆคุณสิบอกว่าโอ๊ยหนาวถึงใจจับใจอีหลีเด้อพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยให้นึกถึงลูกสาวเจ้าเด้อนี่อยู่บ้านออกมาหังซีเฮ็ดวิดีโอนี่ชิวๆสวยๆนะคะ แต่ถ้าชีวิตต้องสู้ต้องลุกต้องดิ้นรนวิ่งทำงานมันไม่ได้สนุกเด้อพี่น้องเอ๋ยอุ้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 ย <laughs> หูบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ ง่ายๆ บั้นปลายชีวิตความฝันก็คือกลับไทยพวกเจ้าโปรดจงเข้าใจมาดามวอนวายเข้าใจกันบ้างโอ้ยเอาเด้อเอาเด้อ ฮ่า ฝรั่งน้อยน่าจะมอง หน้าต่างนะคะ เนาะมันคงไม่อยู่ถึงเย็น ดูสภาพประเทศอื่นเขาขาวโพลนเต็มแล้วนะคะอ่าเป็นอะไรที่เริ่มต้นด้วยดีเดือนธันวาเนาะเดือนธันวาที่หนึ่งธันวานะคะเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้อ่าขอเป็นกำลังใจส่งทุกๆคนเนาะแล้วก็ฝากถึงแม่ๆพ่อๆทุกท่านด้วยพี่น้องเอ้ยคิดถึงหัวอก หัวใจลูกๆของท่านนะมะลิเยจ๋าไม่ได้เอาเข้าบ้านจะรอดไหมเนาะ ในในต่างแดนบ้าง ฮะ ไม่ใช่มองภาพสวยๆแต่ความทรมานในหัวใจนั่นคือ เงินเงินทองทองส่งไม่พอทำไม่ได้ไม่ใช่ว่าหัวใจสดชื่นนะคะบางครั้งเนาะถ้าเขาทำได้นะบอกเลยว่าเขาไม่มีทางหรอกว่าจะไม่ช่วยเหลือและไม่ให้นะคะแต่กำหนดของคนที่มาอยู่ใหม่อย่าลืมว่าน้องใหม่ลูกสาวเจ้าเนี่ยกำลังเรียนหนังสือปีกว่าๆโอดควรนะน้ำตาตกในในหัวใจที่มีไม่เพียงพอเปรียบเทียบเท่าคนอื่นไม่ได้ นะคะให้พ่อแม่ไม่ได้ดังคนข้างบ้านมันก็ทำให้เจ็บปวด มากมายร้องไห้กลับไปเมืองไทยแถมโดนตำหนิติว่า รุนแรง ขอฝากเลยนะยายจ๋าขอใช้คำว่าฝากเลยนะคะตัวแทนของเมียฝรั่งในต่างแดนอยากให้แม่ๆทุกคนให้รักษา ไอ ความรู้สึกของฝรั่ง ลูกเขยของท่าน ถ้าลับหลังของลูกเขยคุณจะพูดกับลูกคุณยังไงฉันไม่ว่ายายจ๋าไม่ว่านะคะเพราะมุมยายจ๋าก็เป็นแบบนั้นเนาะในเมื่อก่อนพ่อยายจ๋าเนี่ยจะพานกับยายจ๋าได้เราก็คือพ่อของเราเออถึงแม้จะเสียใจแต่นั่นก็คือพ่อของเราอืมแต่พ่อของยายจ๋าหรือแม่ของยายจ๋าเนี่ยไม่เคยไปพานฝรั่ง นะคะ เพราะยายจ๋าจะพูดเลยว่า ถ้าผ่านเขาเขาไม่ช่วยเหลือหรือว่าห้ามเราไม่ให้ช่วยเหลือ เรา ก็จะทำอะไรไม่ได้เพราะชีวิตเรามาอยู่ต่างแดนเพื่อเขายายจ๋าพูดแบบนี้กับแม่นะฮะเพราะอะไรรู้ไหมอย่าเพิ่มปัญหาชีวิตให้กับลูกสาวของท่านเมื่อกลับมาต่างแดนเพราะมาอยู่ตรงนี้นะคะเราน่ะต้องอาศัย เขา นะคำว่าสามีเพราะเริ่มต้นมันไม่ได้ง่ายเลยกับชีวิตในต่างแดนนะคะเริ่มต้นมันไม่ได้ง่ายเลยเราต้องอาศัยเขาเต็มๆนี่คือหัวใจอย่างหนึ่งที่คุณฝ่ายเป็นพ่อเป็นแม่จะได้ ช่วยเหลือความรู้สึกนะคะหรือ ทำให้ลูก เนาะ ไม่มีปัญหาเพิ่มอีกด้านถ้าการฝรั่งเมื่อไหร่เขาออกปากรังเกียจครอบครัว มันก็จะเป็นคำพูดตำหนิติว่านะคะเป็นคำพูดที่ทำให้ ลูกสาวของท่านต้องมานั่งเสียใจและต้องมาแก้นะบางคนเลือกพ่อเลือกแม่นะฝรั่งพูดบางครั้งความเป็นจริงที่เจอไม่ผิด สำหรับมุมมองยายจ๋าที่อยู่ตรงนี้เราไม่ได้เข้าข้างเพียงแค่คนไทยนะคะการอยู่ตรงนี้นานๆไม่ผิดถ้าชีวิตเขาให้แล้วเราไม่พอเองเขาก็จะทำแล้วเขาก็จะพูดในสิ่งที่เขาทำได้แต่ทีเนี้ย อืม วันหนึ่ง ถ้าโดนสามีติขึ้นมาลูกของท่านก็ต้องโวยวายเพราะจะต้องเลือกพ่อแม่อยู่แล้วเอาจริงๆยายจ๋าก็เลือกพ่อแม่นะคะทีนี้นั่นก็คือปัญหาถ้าชีวิตยังไม่แข็งแรงยังไม่แข็งแกร่งยังไม่ผ่านการเรียนยังไม่ผ่าน ได้สัญชาติหรือยังไม่ได้งานเต็มเวลาการจะก้าว นะหาผัวใหม่ มันติดอะไรหลายๆอย่างพี่น้องขาพ่อแม่เอ้ย บ่แม่นอยู่เมืองไทยที่ยังบ่ได้แต่งงานเด้ลูกสาวเฮ็ดงานบาร์ไปหาผู้ใดก็ได้เงินเออไปนอนคืนมากลับมาได้เงินมื้ออื่นไปคนใหม่ใดนะนี่คือเลือกและแต่งงานมาแล้ว คำว่าแต่งงานให้คิดว่าเขาต้องมาสร้างชีวิตของเขาเช่นกัน และเหลือแบ่งปันหรือเขาแบ่งเป็นจำนวนช่วยเหลือ คุณจงพอใจในสิ่งนั้น นะคะอืมเพราะว่า และรอ และต้องรอรู้จักรอ เพราะพลังกำลังใจของลูกไกลบ้านเนี่ยบอกเลยนะมาอยู่ตรงเนี้ยคิดถึงสุดใจคือพ่อแม่และหัวใจคิดเสมอว่าฉันก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วฉันต้อง ทำให้พ่อแม่ฉันมีหน้ามีตา ทำให้พ่อแม่ฉันภูมิใจ เพราะคำว่าเมียฝรั่งมันก็เป็นอีโก้อย่างหนึ่งที่พอสวมหัวเราแล้วเราก็อยากอวดอยากโชว์อยากให้พ่อแม่สบาย แม้ ชีวิตเรามาตรงนี้แล้ว เราไม่ได้จากผัวเราก็ดิ้นรนหาทำเองสู้เองตามกำหนดและเวลา ชีวิตคนเราเนี่ยพอมาเรียนรู้ความเป็นจริงกันแล้วเนี่ยแรกๆเขาอาจจะให้เยอะแต่พอมาอยู่แล้วสภาพความเป็นจริงเนาะ อืมการรับผิดชอบที่นี่การดูแลมันก็ต้องมาบวกลบคูณหารกันตรงนี้อีกรอบไม่ใช่ว่าจะเอาความรู้สึกโหเวลามาเที่ยวหรือเจอกันใหม่ๆเนี่ยเธอให้ได้เป็นแสนแต่ตอนเนี้ยเธอส่งเงินให้ฉันแค่หมื่นสองหมื่นนะคะตรงเนี้ยไม่อยากให้พ่อแม่ได้เอ่ยได้พูดเลยเพราะมันทำลายความรู้สึกของลูกมาก เชื่อจงเชื่อเถอะนะยายจ๋าเชื่อเลยและยายจ๋าเห็นไม่ใช่เชื่อแค่คิดและแค่มโนยายจ๋าเห็นว่าทุกคน มาตรงเนี้ยยอมทุกข์แม้กระทั่งชีวิตไม่สมหวังก็ตามยอมดุ้นดิ้นรนไม่ถอยหลัง อ่าตั้งใจเพื่อได้สัญชาติและมีงานทำ นะไม่ถอยหลังไปแบบมือเปล่าไม่ถอยหลังไปให้พ่อแม่อายคนว่ามาหาผัวฝรั่งแล้ว ชีวิตไม่รุ่งเรืองไปข้างหน้าหรือไม่ได้มากเหมือนก่อนที่จะมานะทุกคนจะตอบคำเดียวหนูกลับไม่ได้หนูต้องสู้ อ่า หนูอยากให้พ่อแม่หนูสบายอ่าหนี้สินหนูยังเคลียร์ไม่หมด คำว่าหนูต้องสู้เขาไม่ได้พูดและสู้เพื่อตัวเองเอาจริงๆทุกคนต้องสู้เนี่ยเพื่อครอบครัว เขาเรียกว่าเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อแม่แล้วถอยหลังไม่ได้ แอบร้องไห้แอบเจ็บแอบทุกข์แอบสู้อยู่ตรงนี้คนเดียวมีใครอยากรู้ความรู้สึกของลูกๆท่านบ้าง อ่านะถึงแม้เลิกลาบางคนเลิกผัวแรกยันผัวสองยังไม่เคยบอกพ่อแม่ทางเมืองไทยเลยและทางเมืองไทยไม่เคยถามไถ่เลยขอเพียงแค่ถึงเวลาเงินได้รับ เอ่ยนี่ได้เอ่ยนั่นได้แค่นั้นจริงๆมันเจ็บปวดนี่คือเรื่องความเป็นจริงที่เราอยู่ตรงนี้แล้วได้สัมผัสได้รู้จักได้อยู่กับทุกๆคนยายจ๋าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เป็นกระบอกเสียงนะคะจากพี่ๆน้องๆแล้วก็ได้เป็นพลังกำลังใจคนหัวอกเดียวกันที่อยู่ในต่างแดนกับความรู้สึกนะคะและอยากฝากจริงๆถึงพ่อๆแม่ๆถ้าลูกท่านเพิ่งเริ่มต้นให้โอกาสลูกท่านได้หายใจได้เรียนรู้ได้ปรับตัวเองนะคะเชื่อเถอะเขาต้องหาทางช่วยเหลือถึงแม้จะช้าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีมันต้องมีมันต้องมาตามสเต็ปที่เขาไหวนะคะแม่แม่เอ้ยเริ่มรวยแล้วเริ่มหายแล้วนะคะอุ้ยข่าวโพลพี่น้องคะ หนอเป็นกำลังใจนะคะ อุ้ยขาวโพลนแล้วค่ะ ดูสิดูสิแค่นี้ละมั้งเบลเยียมเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเนาะถ้าหนาๆแล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินนะคะ